หนูน่ารักไหมครับชีด อาบน้ำแล้วนะกระเป๋าขนให้เพิ่นจ้าพี่น้อง เป่าขนให้แห้งนะลูกเนาะ เป่าขนให้เพิ่นจ้า เพื่อที่ได้ว่าเป็นหวัด อาบน้ำเสร็จแล้วก็เป่าขนครับ แม่อาบน้ำให้แล้วก็เป่าขนครับ แห้งแล้วก็สีดน้ำหอมให้เพิ่นนะพี่น้องกันเชื้อรากันเห็บ น้ำหอมน้ำจ้าสีดน้ำหอมให้เพิ่นจ้ะพี่น้อง เลี้ยงแล้วก็แพงดูแลดีดีพี่น้องเอ้ยค่อย ผมฉีดน้ำหอมแล้วครับแม่ฉีดน้ำหอมให้ผมแล้วครับ กอดเพื่อนพี่น้องคนใดความสุขจากความสุขความอบอุ่นจากเฮาจ้ะ มาก็คือคนนี่แหละจ้ะ แม่ฉีดน้ำหอมให้ขนจะได้นุ่มกันเห็บกันชลาเพราะหน้าฝนมันชื้นนะลูกนะอืม มันชื้น รักแม่ไหมดีดีรักแม่ไหมดีดีรักแม่ไหมนี่ สุดหล่อของแม่ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วอันยามฝนมันชื้นมันเป็นเชื้อราพี่น้องเราต้องเป่าคนให้แห้งแล้วก็สีดน้ำหอมสีดน้ำยากันเชื้อรา กันเห็บกันยางให้เพิ่นจ้ะเพิ่นก็กินยาน้ำจ้ะกินยากันเห็บน้ำเดือนเดือนละเทื่อ ถ้าก็สีดบ่ให้คนเพิ่นเป็นเชื้อรานะจ้ะ เสร็จแล้วลูกอืมเพิ่นมักอาบน้ำไม่ได้จ้ะพี่น้อง สามวันอาบครั้งหนึ่งครับมันหนาวถ้าหน้าร้อนแม่ก็จะอาบให้ทุกวันเพราะผ้าผ้าออกเป็นเป็นแลนเล็ดพี่น้องเออ ฝนตกไปไปก็สามมืออาบเท่านึงบ่สำบายนะลูกนะ อาบแล้วก็เป่าคนในแห้งจ้ะ ถ้าเป่าบ่แห้งก็จะเป็นหวัดเป็นไอ จะเป็นไข้ เสร็จแล้วครับให้ท่านให้ เอฟ ซี หนูดูสิ หนูน่ารักไหมครับดูกล้องกับแม่ด้วยนะหนูน่ารักไหมครับชีด หนูน่ารักไหมครับจึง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 เดี๋ยวนี้ ง่วงนอนเหรอง่วงนอนเหรอลูก แม่ก็จะขึ้นไปอาบน้ำ อาบน้ำให้ลูกแล้วเป่าขนให้ลูกแล้วก็จะคองกันสิไปอาบน้ำก็ได้บัดพี่น้องชีวิตประจำวันแต่ละมือแบบนี้ละจ้า